สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับสามที่สุดนะครับ วันนี้ก็เป็นข้อสอบอุปมาอุปไมยเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งข้อสอบวันนี้มาในโจทย์แบบนี้ครับ คณิตศาสตร์ คู่กับศิลปะนะครับ แล้ว ตัวเลือกมีให้เลือกอยู่4ตัวข้อเช่นเดิมก็คือคำนวณ นะครับ จินตนาการ ช้าเร็วนะครับ ง่ายยาก แล้วก็ถูกผิด เราก็มาวิเคราะห์กันดูนะครับว่า คณิตศาสตร์กับศิลปะ มันสัมพันธ์กันอย่างไร นะ คณิตศาสตร์คือตัวเลข ส่วนศิลปะเป็นตัวเลขก็ได้เป็นการวาดการเขียนการพูดการอะไรได้หมดกว้างมากนี่คือมุมมองอีกมุมหนึ่ง มาดูตัวเลือกว่ามีไหมเอาคำนวณก็
สงสัยว่าแล้วไอ้ที่เอาไปทับมันแข็งแรงมาก
กะระยะก็ได้คำนวณ เป็นตัวเลขก็ได้จินตนาการคือกระบวนการคิด
แต่ว่าทุกคนทำอย่างนี้หมดเลยนะคุณผู้ชม
ส่วนคำว่าช้ากับเร็ว คือ อาการ ของสิ่งที่มันตรงกันข้าม คำว่าง่ายกับยากก็ตรงกันข้าม ถูกกับผิดก็ตรงกันข้าม ถ้าพูดอย่างนี้ ไม่น่าจะใช่มาดูลักษณะการคิดอีกแบบนึง ศิลปะ คณิตศาสตร์เนี่ยเป็น เรื่องของการจะต้องใช้กระบวนการคำนวณ นะครับ คณิตศาสตร์ใช้กระบวนการคำนวณ แล้วศิลปะใช้อะไร ใช้จินตนาการได้ไหม มันก็น่าจะได้นะครับ เรายังไม่ตัดสินใจครับดูต่อไปอีกคณิตศาสตร์ คิดช้าคิดเร็วได้ไหมได้ ศิลปะทำช้าทำเร็วได้ไหมได้ คณิตศาสตร์ง่ายหรือยากมันก็มีทั้งง่ายทั้งยากแล้วถ้าเราคิดแบบนี้มันก็จะไปเข้ากับขอไข่และคอควาย เพราะแล้ว ถ้าเราเจอช้อยแบบนี้จินตนาการ คณิตศาสตร์ศิลปะ คำนวณจินตนาการเนี่ยก็ น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะว่าเหตุผลมันน่าเชื่อถือได้ก็คือว่าคณิตศาสตร์นั้นใช้กระบวนการหลักในการคิดคือการคำนวณ ส่วนศิลปะนั้นใช้กระบวนการหลักก็คือ การจินตนาการครับ ข้อนี้ฟันธงว่า น่าจะเป็นในเรื่องของ กอไก่นะครับกอไก่โอเคไหมครับ โอเค ครับถ้าเกิดว่า วิเคราะห์ผิดก็ต้องขออภัยท่านผู้ที่ออกข้อสอบนะครับสำหรับ ผมก็มีประสบการณ์ในการคิดเชิงวิเคราะห์ในลักษณะประมาณนี้ ข้อสอบก็น่าจะถูกครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปเพื่อ การเข้าสู่ตำแหน่งรับราชการของทุกท่านประสบผลสำเร็จครับ สวัสดีครับ